สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับในวันนี้นะคะเราก็มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของเรานะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องของอารยธรรมนะคะ ในหน่วยที่ 2 นี้นะคะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์อารยธรรมนะคะซึ่งในชั่วโมงที่แล้วนะคะเราได้เรียนไปแล้วเรื่องของการเข้ามาของอารยธรรมอินเดียนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่าอารยธรรมอินเดียนั้นเข้ามาในดินแดนไทยของเราได้อย่างไร การเข้ามาของ อารยธรรมอินเดียในดินแดนไทยนะคะก็เริ่มจากการเข้ามาโดยการเดินเรือเข้ามาค้าขายนะคะในสมัยก่อนพุทธกาลนะคะแล้วก็ได้มีการ เข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะในสมัยพุทธกาลนั่นเองนะคะซึ่งหลักฐานร่องรอยนะคะที่ทำให้เราทราบว่า ได้มีการเข้ามานะคะของอารยธรรมอินเดียนั่นก็คือหลักฐานทางวรรณกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นมหากาพย์รามเกียรติ์นะคะนิทานชาดกต่างๆหรือรวมถึง หลักฐานที่เป็นศิลาจารึกนะคะของพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะที่ได้มีการจดบันทึกในการส่งสมณทูตเข้ามาเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะยังดินแดนสุวรรณภูมิของเรานะคะนี่คือการเข้ามาของอารยธรรมอินเดีย ทีนี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียที่มีต่อสังคมไทยนะคะและคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งอินเดียนั้นนะคะเข้ามานำอารยธรรมเข้ามานั้นนะคะก็ทำให้เกิดมีวัฒนธรรมต่างๆขึ้นมามากมายนะคะในสังคมไทยของเรา คำว่าอิทธิพลนะคะก็คือผลกระทบนะคะซึ่งผลกระทบของการเข้ามานั้นนะคะอย่างที่ครูบอกก็คือได้ก่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมนะคะในหลายๆวัฒนธรรมเราไปดูกันเลยค่ะ การเข้ามาของ อารยธรรมอินเดียนะคะที่มามีผลต่อสังคมไทยนะคะด้านแรกก็คือด้านศาสนานะคะนักเรียนศาสนาที่ชาวอินเดียนำมาเผยแผ่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นคือศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะซึ่งทั้งสองศาสนานี้นะคะก็ได้ทำให้เกิดคำสอนนะคะเกิดพิธีกรรมในทางศาสนานะคะแล้วก็มีประเพณีต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะแล้วก็มีผลต่อวิถีชีวิตของคนไทยและคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมากนะคะ ในด้านของศาสนาพุทธของเรานั้นนะคะการนับถือพระพุทธศาสนาของคนไทยนั้นนะคะก็ได้รับอิทธิพลมาจาก อารยธรรมอินเดียเช่นเดียวกันนะคะโดยเริ่มจากที่พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นนะคะกษัตริย์ของประเทศอินเดียนะคะซึ่ง ท่านทรงนับถือพระพุทธศาสนานะคะก็ได้ส่งสมณทูตนะคะเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนต่างๆนะคะโดยส่งพระโสนะและพระอุตระนะคะเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะในดินแดนไทยของเรานะคะแล้วก็ในดินแดนเขาเรียกว่าเป็นดินแดนสุวรรณภูมินะคะหรือประเทศไทยของเราในปัจจุบันนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือการเข้ามาของอารยธรรม อินเดียนะคะด้านของศาสนาพุทธทำให้เรามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของเรานะคะ ส่วนอีกศาสนาหนึ่งนะคะก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะซึ่งถือเป็นศาสนาที่มีความ เก่าแก่ที่สุดนะคะ ในด้านของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นนะคะในแนวคิดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็คือมีความสอดคล้องนะคะกับความเชื่อดั้งเดิมก็คือในเชื่อในเรื่องของวิญญาณนะคะสำหรับศาสนาพราหมณ์ฮินดูโดยมีเทพนะคะเป็นเทพเจ้าที่ สำคัญนะคะได้แก่พระพรหมนะคะพระพรหมที่มี สี่มือสี่หน้านะคะพระพรหมพระวิษณุนะคะพระวิษณุก็คือที่ถือ จักรนะคะกงจักรองค์ตรงกลางนะคะและอีกองค์หนึ่งก็คือ พระศิวะนะคะมีตรีศูลเป็นอาวุธนะคะรวมเราเรียกว่าพระตรีมูรตินั่นเองนะคะอันนี้คือความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนักเรียนก็จะ ได้พบนะคะ ประเพณีพิธีกรรมต่างๆของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะอย่างเช่นพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในวันพืชมงคลถ้าใครเคยได้ดูถ่ายทอดนะคะ พิธีกรรมนี้ก็จะเป็น พิธีของศาสนาพราหมณ์นะคะนุ่งขาวห่มขาวอันนั้นนะคะ เป็นต้นนะคะนักเรียน ดังนั้นนะคะดังนั้นในด้านของศาสนานั้นนะคะอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียนะคะจะส่งผลอย่างมากนะคะต่อด้านของศาสนานะคะ ซึ่งการรับเอาวัฒนธรรมด้านศาสนาจากอินเดียมานั้นนะคะเกิดผลต่อสังคมไทยก็คือทำให้พระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนานะคะที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือนะคะ แล้วก็มีผลต่อสังคมไทยที่ ชัดเจนที่สุดเลยนะคะในเรื่องของการนับถือพระพุทธศาสนานอกจากเป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือแล้วยังเป็นศาสนาประจำชาติของคนไทยด้วยนะคะถึงแม้จะมีศาสนาอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าคนไทยก็นับถือศาสนาพุทธนะคะส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่เลยของประเทศของเรานะคะนี่ก็คือในด้านของศาสนานั่นเองนะคะ อิทธิพลด้านต่อไปนะคะของอารยธรรมอินเดียที่มีต่อสังคมไทยก็คือด้านภาษานั่นเองนะคะซึ่งภาษานั้นนะคะเราได้พบนะคะจากการ ค้นพบศิลาจารึกเก่านะคะซึ่ง เป็นการค้นพบ หลักฐานนะคะทำให้เราทราบว่า ภาษาไทยของเรานะคะได้มีวิวัฒนาการนะคะ มาจากตัวอักษรนะคะในอินเดียนะคะซึ่ง ได้เข้ามานะคะพร้อมกับการค้าและการเผยแผ่ศาสนานั่นเองนั่นก็คือศาสนาขอโทษค่ะนั่นก็คือภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองนะคะซึ่ง สองภาษานี้ก็จะใช้อยู่ในศาสนาพุทธอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการผสมกันนะคะกับ ภาษาไทยของเรานะคะจนกลายเป็นภาษาไทยที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะยังเป็นรากศัพท์ของภาษาบางภาษาด้วยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราในปัจจุบันนะคะ คำนะคะที่เราใช้จนเคยชินแล้วนะคะหลายๆคำเลยนะคะก็มาจากภาษา อิทธิพลของอินเดียนั่นเองนะคะเป็นการรวมกันระหว่างภาษาไทยเดิม ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตนะคะจนเป็นภาษาไทยในปัจจุบันเช่น จันนี้ก็คือวันนะคะวันทั้ง7ของเราเนี่ยแหละค่ะคุรุนะคะที่แปลว่าผู้สอนศูนย์นะคะอันนี้ก็คือมาจากเลขศูนย์เนี่ยนะคะคำเหล่านี้นะคะเราก็ใช้อยู่ทุกวันใช่ไหมคะนักเรียนซึ่งเราไม่เคยทราบเลยว่ามันมาจากภาษา มันมาจากอิทธิพลของภาษาของอินเดียนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูได้นำมาให้นักเรียนได้เรียนนะคะในด้านของ ภาษาที่มาจาก อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียนะคะ ค่ะอิทธิพลด้านต่อไปนะคะของอารยธรรมอินเดียก็คือด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์และวรรณกรรมนะคะใน ครูลืมบอกไปนะคะนักเรียนให้นักเรียนจดเฉพาะ ที่ครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ สไลด์ที่มีรูปดาวนะคะแล้วครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะ ทางด้านของสถาปัตยกรรมนาฏศิลป์และวรรณกรรมนั้นนะคะ อิทธิพลของอินเดียก็ส่งผลถึงเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะออกมาซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะส่วนใหญ่จะมีความเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะเรามาดูว่ามีด้านใดบ้าง ตัวอย่างนะคะตัวอย่างเช่นสถาปัตยกรรมนะคะก็คือสิ่งปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาเช่นโบสถ์เจดีย์นะคะเจดีย์ต่างๆนะคะไม่ใช่โบสถ์ครูพูดผิดเป็นเจดีย์นะคะซึ่งมีรูปทรงคล้ายๆกับระฆังคว่ำนะคะ เป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมที่เราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้มีความสวยงามแปลกตาแตกต่างกันไปนะคะในด้านของสถาปัตยกรรม ด้านต่อไปก็คือด้านจิตรกรรมนะคะ จิตรกรรมก็คือเป็นการภาพวาดนะคะจิตรกรรมฝาผนังนะคะอันนี้ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียเลยก็คือเรื่องรามเกียรติ์นะคะก็เป็นนอกจากเป็นจิตรกรรมที่สวยงามแล้วก็ยังมีวรรณกรรมให้เราได้อ่านได้ศึกษาด้วยนะคะ ด้านต่อไปค่ะก็คือดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองนาฏศิลป์นอกจากเป็นการร่ายรำแล้วนะคะก็ยังมีเครื่องดนตรีนะคะที่เราได้รวมเข้าไปอยู่ในวงดนตรีไทยของเรานะคะแต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าเราได้รับสิ่งเหล่านี้มาจากอินเดียนะคะอย่างเช่นปี่โมงหรือสังนะคะที่เราใช้ในพิธีกรรมต่างๆด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็เป็น อิทธิพลทางด้านอาหารนะคะซึ่งอิทธิพลทางด้านอาหารนี้ถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากนะคะแล้วก็ กลืนกันกับอาหารไทยไปแล้วนะคะเช่นแกงชนิดต่างๆนะคะที่มีการใส่เครื่องเทศลงไปนะคะมีการปรุงด้วยเครื่องเทศไม่ว่าจะเป็นแกงกะหรี่มัสมั่นนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นโรตีนะคะโรตีมัตตบะนะคะ อันนี้หน้าตาของแกงมัสมั่นก็จะประมาณนี้นะคะนักเรียนก็จะมีการปรุงด้วยเครื่องเทศมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่กะทินะคะอันนี้ก็เป็นอาหารของอินเดียที่เขานิยมกันและนำเข้ามาเผยแผ่ให้กับเรานะคะ โรตีนอกจากโรยนมน้ำตาลอย่างเดียวแล้วก็ยังมีการทำไส้นะคะเราเรียกว่ามัตตบะนะคะเป็นไส้ไก่ไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีความอร่อยแปลกแตกออกไปนะคะแต่ก็ยังคงกลิ่นของเครื่องเทศอยู่นะคะสำหรับอาหารของชาวอินเดียนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะความสำคัญของอารยธรรมอินเดียที่มีต่อสังคมไทยนะคะว่า อารยธรรมของอินเดียที่เรารับมานั้นมีความสำคัญต่อสังคมไทยอย่างไรบ้างนะคะก็เริ่มจากการที่เรามีพระพุทธศาสนานะคะนักเรียนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ เวลาเรามีความทุกข์ใจไม่สบายใจหรือต้องการที่พึ่งทางใจนะคะเราก็จะไปพึ่งพระพุทธศาสนานะคะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิต่างๆนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้มีหลักธรรมคำสอนเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะหมายถึงว่าการที่เราได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาแล้วนั้นนะคะเราก็มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นนะคะราบรื่นมีความสุขมีความสงบนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังช่วยนะคะหล่อหลอมจิตใจให้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมนะคะทั้งสามด้านนี้นะคะล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะเพราะว่าถือว่าการรับเอาพระพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยนะคะเป็นอิทธิพลที่สำคัญมากนะคะสำคัญที่สุดเลยสำหรับอารยธรรมอินเดียที่เราได้รับมา นอกจากนี้นะคะยังมีการสร้างสรรค์ศิลปกรรม ที่มีความโดดเด่นนะคะและก็สวยงามด้วยนะคะนอกจากไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์ศิลปกรรมทางด้านนาฏศิลป์ศิลปกรรมทางด้านสถาปัตยกรรมจิตรกรรมต่างๆรวมถึงวรรณกรรมด้วยนะคะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญนะคะสำหรับการรับมาของอารยธรรมอินเดียในสังคมไทยของเรานะคะ ทีนี้นะคะครูจะสรุปนะคะอารยธรรมอินเดียนะคะที่มีผลต่อสังคมไทยนะคะก็จะมีในด้านต่างๆดังต่อไปนี้ด้านแรกเลยนะคะนักเรียนก็คือด้านของศาสนานะคะเป็นการเข้ามาของศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะส่วนทางด้านของภาษานะคะก็จะเป็นการรวมกันระหว่างภาษาไทยเดิมนะคะกับภาษาบาลีสันสกฤตนะคะเป็นภาษาเป็นคำใหม่ขึ้นมานะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นรากศัพท์ให้กับ คำบางคำภาษาบางภาษาด้วยนะคะแล้วเรายังใช้ภาษาบาลีสันสกฤตใน บทสวดมนต์ต่างๆของพระพุทธศาสนาอีกด้วยนะคะ ด้านต่อไปก็คือด้านสถาปัตยกรรมจิตรกรรมและวรรณกรรมนะคะในด้านนี้ก็จะมีร่องรอยหลักฐานนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าเรารับเอาอารยธรรมอินเดียเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือเรื่องรามเกียรติ์นะคะจิตรกรรมต่างๆนาฏศิลป์ดนตรีแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสถาปัตยกรรมนะคะที่เป็นสิ่ง ปลูกสร้างก่อสร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะรูปทรงสวยงามแปลกตานะคะและด้านสุดท้ายก็คือด้านอาหารนะคะก็เป็นแกงประเภทต่างๆนะคะที่มีการใส่เครื่องเทศลงไปเพื่อเพิ่ม รสชาตินะคะแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะจนกลายเป็นหนึ่งใน อาหารไทยไปก็มีนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมี โรตีนะคะที่เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสังคมไทย นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็คือในเรื่องของ อารยธรรมอินเดียนะคะที่เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะจบอารยธรรมอินเดียเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนในคลิปหน้าครูก็จะมาพูดถึงอารยธรรม จีนนะคะอารยธรรมจีนและเรามาดูว่าอารยธรรมจีนนั้นมีผลต่อสังคมไทยอย่างไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ